สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ฝรั่งกินข้าวผู้เดียว นะป้าป้า what is ผัด เต้ากูนนะคะสับใส่
ผัดไทย
ซุกินี่ เก้ากูนเก้ากูน is ไก่งวง
กันวัน
เนี่ยผัดไก่งวงใส่
ผัดไก่มัน
จัมโบ้นะคะ มาจัดเลย อาหารเย็นวันนี้ พริก7เม็ดนะ Chili is the seven piece อย่ากันเบลดัสตาร์ทฟันยาวโอเค
ไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดไม่รู้
ร้อน
<laughs> ร้อนนะอาหารเย็นวันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะฝรั่งเราจกข้าวเหนียวเมื่อวาน มีการบ่นเมียด้วยว่าไม่รอกินพร้อมกันนะคะยายจ๋าอิ่มแล้วกินแต่วันแต่เห็นเขากินแบบนี้น้ำลายแตกใส่คือกันเด้อค่ะ <laughs> โอเคไหม
โอ้โห
จัมโบ้นะคะ ปีกัน เขาบอกว่าเยอะจังผัดแยกให้ไม่ราดข้าวให้นะคะวันนี้ แต่ว่าผัดไม่หมดไม่เป็นไรเนาะข้าวเดี๋ยวเติมได้แต่ข้าวเนี่ยยังไงก็ต้องเติมอยู่แล้วเขากินเก่งนะคะ ป้าป้ากันคูดเอตัน เอตไทย
นิดหน่อย
นิดน้อยเคนแฟต <laughs> นะ ป้าป้าชอบกินอาหารไทยบอกอาหารไทยไม่ ต้องเน้นนะคะหมูสามชั้นอะไรพวกนี้เขาก็ไม่กินทุกอย่างเนาะเขากินได้หมดยกเว้น หมูสามชั้นเขาจะไม่เน้นแต่หมกหน่อไม้กินนะคะ
อ๋อ
<laughs> ลาบเมื่อวานลาบอร่อยนะลาบเป็ดอร่อยเนาะ สติกเกอร์เลสนะ
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อน ร้อนก็เป่าสิครับ วันนี้ ปู่ก็กินกับมันเนาะเพราะเมื่อวานนี้ต้มมันเหลือเยอะก็คือทุกครั้งที่ทำมันนะคะ ก็จะต้มมันเผื่อไว้อีกวันหนึ่งเนาะ แล้ววันนี้ก็จะมาเพิ่ม เนื้อทอดเนื้อใหม่กินกับมันนั้นได้นะคะพอวันถัดมาสามีก็จะได้กินอาหารไทยแบบนี้ เพราะสามีชอบอาหารไทยเมื่อวานนี้กินข้าวเหนียวเสร็จแล้วรอบค่ำทีแรกเขาว่าจะกินอาหารฝรั่งกับ ปู่เพราะยายจ๋าทำยายจ๋าอยู่บ้านนะคะ สุดท้ายอิ่มข้าวเหนียวจุกลาบเป็ด <laughs> อาหารฝรั่งก็เลยเหลือเยอะนะทอด มันต้มกับไส้กรอกนะเมื่อวานก็เลยวันนี้ก็ปู่ก็สบายไป
Mhm.
ป๊าป๊าชอบกินอาหารไทย มาม่าทำอร่อยป๊าป๊า แซ่บอร่อยแซ่บ <laughs> พูดดังๆอ่ะอีมันโฮเล่นอกเยาพูดไทย เยากันไทย อร่อยครับแซ่บอีหลีเด้อ เดี๋ยวนี้เข้ามาเล่นด้วยคุยด้วยโอเคอยู่นะ <laughs> ไม่อายกล้องเริ่มจะไม่อายกล้องแล้วเนาะเห็นเมียสนุกนะมีความสุข ก็โอเคอยู่นะครับ แต่เรื่องอาหารไทยนี่ก็กินประจำนะกินแทบทุกอย่างหมกหน่อไม้นี่ชอบเลยนะใส่กะทิน้ำยาขนมจีนนะคะแต่ว่าเป็นกะทิเนาะไม่กินตีนไก่
Mm. กินไก่
ป๊าป๊ากินตีนไก่
Mm.
ไม่กิน
โอเค
<laughs> สปาเกตตี้ met die coconut ซอสเดี๋ยวกินนะน้ำยากะทิ
กินไก่
วันนั้นแกงป่ากับขนมจีน นางเจอนะนางบ่นไม่มีขนมจีนเหลือให้นางนางเอาแกงปลาไปกินกับข้าวนะพี่น้องจ้า <laughs> เผ็ดก็เผ็ดนะ เห็นอาหารไทยถ้าเหลืออยู่ถ้ามองแล้วไม่ใช่ถ้าเราบอกว่า ไม่ใช่หมูสามชั้นหรือว่าไม่ได้ใส่ แกงป่าปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะกินนะ อร่อย พรุ่งนี้ป๊าป๊าไปชอบผัก groenten อันยันอะไรอบ
Wat ik gewoon
แป๊บอันยัน แล้วก็โลกกระเทียมด้วย
Charlotte
เนี่ย ชะลอตแฮปนก หอมแดงยังเหลือนะ พรุ่งนี้หม่าม้าทำงานป๊าป๊าทำแบงมาม่าอันตกเดรกนาวิ่งกะ
Charlotte.
โอเคแครอทยังเหลือนิดนึง เนี่ยกลมก็มันอย่า
Komkommer. Courgette.
โคเชตเหลืออีกอันนึง
Toch ook wel.
อย่าโบนั่นแฮปนกโบนั่นประกันเสียงแล้วกันละมาก นะเดี๋ยวก็ดูกันนะคะพรุ่งนี้เมียทำงานก็ไปส่งเมียก็เตลิดไปซื้อกับข้าวซื้อผักเนาะ พูดถึงหมูเนื้อตู้แข็งอยู่เป็นเดือนไม่ไปก็ไม่หมดนะคะแต่ผักนะจำเป็นจะต้องไปอาทิตย์ละครั้งบางที2 ครั้งด้วยซ้ำนะคะ เพราะเมียกินผักเยอะ En die lekker groenten, die salade op aan tuin van gisteren, wat je smaakt, is beter, hè? Is goed.
Oké.
Ja, oké. <laughs> เมียพากินผักสดก็กินผักสดนะ ฝรั่งพากินแซ่บ อร่อย เผ็ด ไหมเผ็ด <laughs> ไปเมืองไทยง่ายนะจริงๆไปเมืองไทยได้กินอาหารไทยทุกวัน บางทีอาทิตย์หนึ่งเราอาจจะซื้อมันเนาะมันฝรั่งบ้านเราแต่ว่าเครื่องเกลือเด้อเขาเรียกว่าเครื่องปรุงอะไรพวกนี้มันก็จะไม่มีดีเหมือนที่นี่ใช่ไหมมันก็พอใช้ได้แต่ส่วนมากก็จะกินไทยเลยเนาะป้าป้ากันเอไตอะไรกระดาษอะ
No
แกงจืดก๋วยเตี๋ยว
No problem.
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
ผมกินข้าวไทยได้ครับ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวกินได้ทุกวันข้าวมันไก่ข้าวผัดกะเพราเมืองไทยจะชอบมากๆเพราะว่าหอมกะเพราเนาะ บาซิลิกุมไทยผัดกะเพรา
กะเพรา
เนี่ย Mama maken hier and from Thailand is better mehr
อ่า
เพราะว่า กะเพราบ้านเราเวลาเก็บจากต้นใช่ไหม เขาจะบอกเลยว่าความหอมมันผิดกันเลยนะมันแตกต่างกันเลยนะที่เนี่ยมันอร่อยมากคือกลิ่นเราฉุนกว่าใช่ไหม
หมก
ห่อหมก อุ้ยอยากกินห่อหมก <laughs> ไม่ได้ทำให้กินนานแล้วเนี่ยแต่ว่าอยากกินห่อหมกอ่ะ ซีฟู้ด also ปลา นะปลากุ้งก็พออ่ะปลาหมึกมาไม่ค่อยกิน
อืม
หมู อยากกินห่อหมกพะนะ โอเคไว้มาม่าอยู่บ้าน2 วันก่อนนะวันเราลาตซีนมาม่าจะเทดาขึ้นอีกคันมาก็พอยา ความคิดนี่เมนูมาตลอดนะคะโอ้ยอยากกินห่อหมกพะนะ
อุ้ย
ผู้ใดว่างส่งห่อหมกฝรั่งบ้านนี้ด้วยนะคะ <laughs> ว่าไปทำห่อหมกนี่ต้องเผื่อลูกสาวด้วยนะคะ เนาะอายคานาวิงกะเยโกเป็นวัติสัมบทจะปสิฟอมซิลฟมาเอ for cupcake so weet je ดีล้นนะมีตัวดีฟ ซื้อเป็นถ้วยโลมิเนียมมาจะได้นึ่ง เอาง่ายๆอย่ามาเป็นฟอร์มโลมิเนียมมาอย่าเวทแต่
Van die potjes zo. Maar klein zo. Zo.
นี่โครดฟูขึ้นอย่าเวทหน่อยอย่าโกเป็น
Niet groot.
for in die fit เป็นอีคานาไตแลนด์เวทเนาะ
Ja,
อ่าฮะ กระดาษฟอยล์ที่เป็นกล่องเลยสำเร็จใช่ไหมจริงๆถ้ายายจ๋าทำยายจ๋าใช้กระดาษฟอยล์ที่นี่ห่อแล้วมันติดเนาะอะไรเป็นถ้วยอย่างนั้นน่ะเดี๋ยว ถ้านางไปช็อปพรุ่งนี้ให้นางซื้อมาถ้านางอยากกินนะคะไม่ยาก ปั่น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 แป๊บเดียวเพราะว่าพริก แกงแดง
Nou, misschien moet dat gewoon naar makkelijk gaan of zo. Of zo.
โคร้อยก็มี
Ja, oké.
เนี่ย Kleine pot เฟียฮุกดีเอล้น
Ik heb misschien een Action, misschien is het goedkoper.
Action ก็แฮปโอ
Misschien.
อย่าหวานอีก vergeten te zien
Ik weet niet.
ถูกด้วยนะไม่ต้องนิตเฟไอ้สาวบอลให้สิ ซาซีนะวันนี้อีกเบนเตอร์ทเวดาค่ะเราจะทำให้กินห่อหมก ต้องได้อยู่บ้าน2 วันเบิ้ลก่อน กินเมนูนี้ถามเมนูหน้าฮะ order all the time มาแย่
Maken
โอ้ยแต่จริงๆนะห่อหมกไม่ได้กินนาน เวลายายจ๋าเมืองไทยอะ Ik ga naar Thailand elke keer ik maak rode curry แกงเขียวหวานแกงแดงพะแนงนะคะ ใส่ตู้แข็งไว้ให้เข้ามาอุ่นไมโครเวฟเนาะแล้วก็จะมีห่อหมก ห่อหมกเนี่ยยายจ๋าจะไม่นึ่งไว้ให้นะคะยายจ๋าก็จะปรุงเครื่องแล้วก็ใส่กล่องไว้ แล้วให้เขามานึ่งเอง เพราะเขาหุงข้าวเป็นเนาะแต่ก่อนเวลายายจ๋าไปบ้านทีเดือนหนึ่ง2 เดือน เขาจะบอกเลยนะ อย่าลืมทำอาหารใส่ตู้แข็ง
Take away.
อย่า take away นะ เอาแต่มี have in a deep freeze for you อะบางทีหมดนะคะก็จะมีทำห่อหมกไว้4-5 อัน แกงแดง แกงเขียวอะไรพวกนี้แต่ผัดผักลองทำแล้วไม่ชอบนะคะ เพราะว่าผักอะเวลาเราผัดเครื่องแล้วไปใส่ตู้แข็งออกมามันเขาเรียกว่าผักมันเปื่อยเนาะมันเขาไม่ชอบเนาะเราก็จะไม่ทำนะคะ แกงหน่อไม้เผ็ดหน่อไม้อย่างเงี้ยผัดเผ็ดหน่อไม้อย่างเงี้ยนะคะ แกงแดงอย่างเงี้ยเขาก็โอเค แต่ห่อหมกนานแล้วไม่ได้ทำห่อหมกให้นาน เดี๋ยวต้องจัดเมนูห่อหมกหน่อยนะคะ โอป้ามาแล้ว <laughs> เป็นยนกแล้วใช่ปะ
Mhm. Moet open hebben.
เอา ปีกันนะ <laughs> โอป้ากินฝรั่งกินมันไม่กินข้าวนะคะอ๋อโอเคเนาะคลิปนี้เราก็มาดูฝรั่งกินข้าวกันเดี๋ยวพี่น้องจ๋าแต่เขาหุงข้าวเป็นนะคะ หุงข้าวอร่อยด้วยป้าป้าหุงข้าวมากันแล้ว is good อ่ะ
Ja. Ja.
Ik weet het ว่ะฉันรู้พะนะเวเลเด้อนะเรียนมากับม้า <laughs> โอเคนะคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้เนาะขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามฝรั่งนะคะ ฝรั่งเรามักกินข้าวเหนียวป้าป้าชอบกินข้าวเหนียวอะ
Mhm.
Stikkeles wat voelen stikkeles bij jou ฮะ sweet นกซูดอร่อยแซ่บ
Ja.
<laughs> แซ่บต้องกินกับลาบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามฝรั่งลาวจกข้าวเหนียวบ้านนี้ด้วยนะคะ หมดหรือยังป้าสวัสดีค่ะยังเหลืออีกนิดนึง ขอซ้ำเข้าก่อน ขอซ้ำเข้าก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปเบิ้ลจานสองหลังบ้านนะคะเผ็ดน้ำมูกไหลละ <laughs> น้ำมูกไหลละอ่ะปื๊ดปาดได้นะคะป๊าป๊ามา เกรงใจอยู่ยังไม่ปื๊ดนะ แซ่บแซ่บ เราเป็นแม่บ้านเนาะหน้าที่การทำอาหารก็เป็นของเรานะ ถ้าสามีหรือว่าครอบครัวลูกๆได้กินอิ่มแล้วเราก็สบายใจอันนี้คือความจริงบางทีเราเหนื่อยงานบางทียายจ๋าก็ทิ้งนะคะเวลาเหนื่อย แต่บางทีพอเราอิ่มแล้วพักนึงนั่งอยู่สามียังไม่ได้กินข้าว เหนื่อยก็ทำให้หน่อยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโคกคักเพราะเขาเป็นคนไม่ยาก เมื่อก่อนเนี่ยเริ่มจากฝึกอาหารไทยยายจ๋าเหนื่อยๆเขาเป็นคนทำอาหารไม่เป็นเราก็ทำอาหารไทยแต่ว่าเราใช้พริกประมาณ7 เม็ดอย่างเงี้ยเราก็โอเคแล้วใช่ไหมเราทำเหมือนว่ากินได้ก็กินถ้ากินไม่ได้หากินเองนางก็เริ่มกินเผ็ดนะ <laughs> ก็เริ่มกินเผ็ดนะพริกน้ำปลาอะไรเงี้ยนางก็เลยชินเราก็เลยสบายนะอย่างเราก็เติมพริกเม็ดเติมอะไรเข้าไปได้อาหารเนาะ หมดแล้วหมดแล้ว แซ่บ ฝรั่งกินข้าวนี่ข้าวจะไม่เหลือแม้แต่เม็ดนะอันนี้คือนิสัยของเขานะถ้าเราอิ่มเรายังลุกนะคะคนไทย นี่ มีแถม
อืม
โอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบายฝรั่ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ย
โอ้ยแซ่บปุ้มปุ้ยเพิ่มอีกจานนกนก
ปุยปุย
<laughs> เดี๋ยวต้องเติมนะคะต้องไปเติมข้าวให้ก่อนเนาะ